หมาเฮียอยู่อุดรก็เลยนำมาหอดบ้านเลย กลับบ้านไม่เห็นหมาก็เลยนำมาหอดบึงกาฬ แล้วทำไมไม่เปิดออกมาวะพ่อมันมาเนี่ย เออ มาแล้วบ่แบง หยุดหยุดเลยหยุดพระเจ้ามันเปลี่ยนลูก โอ้โห มึงก็มาซาแท้โอ้ขั้นขั้นแป๊บนึงขั้นแป๊บนึง ขั้นขั้นข้อ ขั้นข้อหรือขั้นโควิด ขั้นแป๊บนึงขั้นขั้น ขั้นเก่าขั้น ขั้นมึงก็มาซาแท้กูกลับมามาแล้วมือหนึ่งกูว่าแล้วมึงคือมาลงคลิปมึงว่ามีกูตัวนี้เสียงรถผู้ใดมาวะ เฮ้ยบิดกี่ขันกันนะเมื่อย ย้ายมาบ่วะ ย้ายมา โอ้คนตัวอื่นออกไม่ได้ตัวอื่นออกไม่ได้ตัวอื่นออกไม่ได้ลืม
เจ้าหมากวนตีนเหรอ
ลืมมาแล้ว เอาขึ้นมีสี่ตัว สวยค่ะสวยค่ะ มาเลย ฮะโอ้พ่อมามามาตายอ่ะมาตายอ่ะมาตายอ่ะฮะมาตายอ่ะอู้สวยค่ะ สังเกตไหมครับทำไมเราคุยกับหมาเราคุยเสียงสอง มามาข้าเจ้ามาข้างในมา โอ้โห
มาคุยน้ำมันก่อนนี่
คุณยายมาจากไหนคุณยาย มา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 เข้าบ้านมา กลับบ้านไม่เห็นหมาเลยน้ำหมาอยู่หอดบ้านเจ้าหมาพ่อเร็ว โอ้ยหูมึงบ่ได้ยินบ่พ่อมึงเอิ้นมาหาน่ะ มาคาน เจ้าหมาพ่อเร็ว เจ้า
มันก็หักมึงแล้ว
เจ้า เขาเจ้า
ไปหาพ่อก่อนนู้นไปหาพ่อ
เอิ้นหาสแตกอีหยังนั่นนี่กินน้ำกัน อู้ เอิ้นหาสแตกอีหยังมึงคิดฮอดกูติแบง
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
มึงใกล้คิดฮอดกูอยู่ติ ออกกันนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยใครเปิดน้ำใครเปิดน้ำใครเปิดน้ำแมงได้เปียกหลังกู
มาแต่ไหนเก่ง
เก่งมากแกทุลาไม่มีอะไรมาฝากเลยเหรอลูก
เก่งมาแต่ไหนเออบีกี่ข้านกัน
ไม่มีอะไรมาฝากเลย
หน้ามึงเตือน
น้ามึงตื่นบ่
เจ้ามานี่มา
เมื่อเช้าตื่นมาไม่เจอเก่งใช่ไหมมาเข้าบ้านดีกว่าเข้าบ้านดีกว่าเข้าบ้านเออเข้าบ้านดีกว่าเข้าบ้านดีกว่าเหนียว เข้าบ้านดีกว่าไปหาพ่อหาพ่อคิดถึงพ่อมึงไหมบ่พ่อลูกตัวมึง
อืม
กูพาลูกมึงหนีมาไปเข้าบ้านเร็วเข้าบ้านเร็วเข้าบ้านเร็ว
มาเข้ามาเดินเข้ามา ไปหาพ่อหุ่นสัง
ตำรวจสิ
อ่ะพ่อให้ดมหำมาพ่อให้ดมหำลูก
ทำหน่อยๆไม่ต้องไปดมของมันลูก
เจ้า เจ้าเจ้าเอาพ่อให้ดมหำ
ทำหน่อยๆไม่ต้องไปดมของมัน
เอาสูกูเพิ่งมาสูคือพ่อสนใจกูวะ
คิดถึงแบงค์หน่อยคิดถึงแบงค์หน่อยคิดถึงแบงค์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 หักแบ่งเด้
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเหยียบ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 อีอ้วน
อ
สวยมึงท้องปะเนี่ย
ใช่
โอ้ยจะอ่าน
สวยท้องเหรอทำไมสวยอ้วนจังอ้วนจัง
จะแตกพอมันเข้าไปละถามมันจะแตกเนี่ยก็กินข้าวห้อยปุ๋ยมัน
โอ้ยปุ๋ย
เออถามสลอดเสลยแต่กูอ้วนนะกูจะแตกแล้วก็เลยอ้วน เมื่อมือเฮ็ดหยังกูกินแล้วก็นอน ถามอีกแล้วกูสวบได้ปะเนี่ย ฮะ ยังมาหาถ่วงไหมล่ะ โอ้ใจหายได้ปะเนี่ยไปไกลๆเลย
โอ้พ่อขอโทษลูกเออ เออขอโทษ เอ้ย เอ้ย มึงใจ
เอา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 
อ๋อ
ว่ามันอ้วนบอก
เออ มันเป็นอย่างกับเข้ามาอ้วนวะอีนี่แต่มันอ้วนเนาะ มึงอ้วนอีหลีแหละ
มึงอย่าว่ากูเด้กูใจหายเด้ฮะ
อ้วนไหนลูกใครว่าเขาสวยอ้วน
มึงอย่าว่ากูสิใส่มึงจากบาทแล้วกูไม่ได้ย่านนี่สมาเนี่ย
ใครว่าเขาสวยอ้วน
มึง
สวยอ้วนเหรอลูก
ไปก่อนวะพ่อหมานักเลง
มึงมาผู้เดียวเหรอ
มาผู้เดียว
บอกเจ้านั่งบอก